สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องทู Channel นะครับ วันนี้ เป็นอีเวนต์การ์ดเลหลังนะครับ มาพร้อมกับการ์ดใหม่ชื่อว่า ราชามาเบิลหนูยิ้มนะ อ่าแล้วก็จะมีการ์ดสุดโหดอย่างเพ่ยๆเข้ามาด้วยนะครับ ผมก็จะตามหาเพ่ยๆนะครับ เพราะว่า ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ของเจ๊พุ่มยัง อ่าไม่มีเพ่ยๆที่ถูกนะครับ ก็เลยจะตามหานะ ส่วน หมาป่าทมิลิมัสเนี่ยถ้าได้ก็ดีครับแฟรี่สเตลล่าด้วยไซเบอร์ป่องแป้งด้วย แล้วก็ดีเมเตอร์ด้วยนะครับ อ่าการ์ดอีเวนต์เนี่ย ถ้าเราอัพเต็ม อัพเต็มสามสิบนะครับ ก็จะได้ buff ทุกตัวเลยนะ เออ ถ้าใครมีอยู่แล้วในคลังก็อัพนะครับ อัพเอา buff มันมาเล่นนะครับ มีรวมไหม มีรวมด้วยนะครับ มีรวมด้วย อีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์สุ่มแจ็คพอตนะ ไป ไม่ดีรอแล้วครับ เราจัดเลยนะ ส่วน buff เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่เราปิดเว้นแล้วกัน มา เริ่มกันที่ ลองสุ่มสิบเพชรก่อนเนาะ สุ่มสักร้อยหนึ่ง สิบเพชรสักร้อยหนึ่งนะครับสิบเพชรสักร้อยหนึ่งอ่าตุ๊กตาแฟรี่ จับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้ อืม อืม อ่าปืนฉีดน้ำป่องแป้งมานะครับ แจ็คพอตสิบเพชรนะ เท่าไหร่เนี่ย อีกสามครั้งอีกสามครั้งปั๊บ ปั๊บยี่สิบเพชรเออก็โอเคอยู่นะปั๊บอืมคือสิบเพชรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับลองห้าสิบเพชรมั่งนะ ผมก็น่าจะสุ่มห้าสิบเพชรนี่แหละ ยาวๆนะครับห้าสิบเพชร ปั๊บเจ็ดสิบเพชร ปั๊บอืม ปั๊บอืมขอวัตถุดิบเพื่อๆก่อนได้ไหมอ่ะเจ็ดสิบเพชรเออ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  ปั๊บแหวนนำโชคแหวนนำโชค ชุดการ์ดพรีเมียม เฮ้ย อัญมณีเงาะ เฮ้ย เหรียญนำโชคอ่าเหรียญนำโชคนี่น่าจะเป็นหนูยิ้มนะครับ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย อ่าเชฟแพนด้านะครับขาดอีกสองใบนะครับขาดอีกสองใบเชฟแพนด้า เชฟแพนด้าเอบวกเนี่ย เป็นเป็นของเพ่ยๆนะครับเอาแหวนนำโชคนะครับ เป็นวัตถุดิบที่จะแลกเพ่ยๆนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย ผ่านไปแล้วหนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน ปั๊บแหวนจ้า เฮ้ยเหรียญนำโชคอุ้ยเชฟแพนด้า อือหือ ปั๊บโอ้ย ห้าสิบเพชรโอ้ยเชฟแพนด้าคือเชฟแพนด้าออกบ่อยมากเลยนะ ที่จะแลกเพ่ยๆเนี่ยอุ้ยอัญมณีอัญมณีประกายผลึกโคนี่นะ โอ้ย จุดรับประกันคาร์ดเอมาไงวะเนี่ยแหวน แหวนอีกแล้ว โอ้ย อืมเงียบเลยทีนี้หายไปเลย อึ๊บโอ้ย เออ เออไม่มีอะไรหรอกเอองั้นแหละ ปั๊บ มันได้แหวนมานะ ตอนนี้ก็สุ่มไปสองพันแล้วนะ เดี๋ยวผมไป ไปดูก่อนนะว่ามันได้แล้วบ้างนะครับเผื่อมันมีอะไรแถมมาให้นะ อันนี้ชนะคูณห้านะรับไปก่อน ปั๊บ แหวนจ้า อันนี้เล่นหนึ่งครั้ง ปั๊บ แหวนจ้าอันนี้ล็อกอินนะครับ ปั๊บโอ้แหวนรัวๆอันนี้ สุ่มเมกาแจ็คพอตเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อสุ่มสองพันเหรอถึงให้ ถึงให้แพ็คนี้มาเดี๋ยวนะ มีบอกไหมเนี่ย มันไม่เห็นบอกนะครับไม่มีบอกเลยนะ อ่ะตอนนี้เราสุ่มไปสองพันแล้วนะเราได้ หนูยิ้มมาสองป่ะ เหรียญนำโชคอ่ะ ขาดเชฟอีกอีกสองใบนะครับโอ้โห เฮ้ยปืนฉีดน้ำไม่เอาไม่เอา เอ้ยเงารีมัด ลูกบาท ห้าสิบเพชร แหวนเอ้ยแหวนแหวนแหวนมาเยอะแล้วเจ็ดสิบเพชรก็โอเคอยู่ ถ้าใจดีได้ <laughs> สักสามร้อยได้ไหมขั้นต่ำนะสามพันนะ แหวนจ้า ห้าสิบเพชร เออเฮ้ย ไอ้นั่นมันเงียบไปนะไอ้ เชฟอะ แหวนโอ้ย แหวนมารัวๆเลย อือหือ ห้าสิบเพชร เฮ้ย สามพันผ่านไปนะ ลูกบาทโอ้โห แหวนอีกแล้ว เอ้ย แพ็กการ์ดเอสบวก ห้าสิบเพชรโอ้ยเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วถุงนำโชค เฮ้ยโอ้โหห้าสิบเพชรยังใส่แพ็คไอเนี่ยวัตถุดิบ A มาเฉยเลย เซลลี่โอ้ยอันนี้มันมีจับได้ไปสี่ชิ้นแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว แหวนอีกแล้ว ตุ๊กตาแฟรี่ เอ้ย เงา อือหือ ถุงนำโชคโอ้ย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 เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวเบรกก่อนตอนเนี้ยสุ่มไปสี่พันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเรา ได้อะไรบ้าง อ๋อขาดเหรียญนะครับขาดเหรียญของหนูยิ้มหนึ่งชิ้นนะ อ่าขาด เชฟนะครับเชฟ เชฟสองชิ้น ขาดเงา หนึ่งชิ้นโอ้ย ยากอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเรา ลองไปรวมหน่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวผมไปอัพก่อนนะครับ สามคู่นะครับไปรวมดูซิว่า มันจะได้ของดีๆบ้างไหม อ่าไปเลย เชฟลูกเชฟเชฟ เฮ้ย เหรียญหนูยิ้ม อ่าตอนนี้เราปิดหนูยิ้มไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ ลุ้นเชฟนะเชฟมาลูกเชฟ เชฟเชฟโอ้โหถุงนำโชค มาเชฟลูกเชฟ เชฟโอ้โหถุงนำโชคเหมือนจะครบไปแล้วสองตัว อืม อ่ะรางวัลสุ่มแจ็คพอตนะครับ อ่าของแถมนะของแถมของแถมเอาแหวนนำโชคนะนำโชค แหวนนำโชคของแถมนี่เหมือนมันให้แหวนนะเออไปสุ่มต่อ สี่พันละปั๊บอืม เชฟลูกเชฟไม่มา เออเงาตัวเนี้ยหมาป่าครบไปแล้วนะ เท่ากับตอนเนี้ยขาด ขาดเชฟอะเชฟสองอันที่เราอยากได้นะครับโอ้โห อืม เชฟเว้ยเชฟ แหวนอีกแล้ว แหวนอีกแล้ว เฮ้ยเชฟหายเลยเนี่ย ไม่โผล่มาเลยอ่ะ มันหายไปนานมากอ่ะ โอ้ตุ๊กตาแฟรี่ ประกายผลึกบาว อืมฟื้นฟูนางฟ้าได้ไหม <laughs> ขอฟื้นฟูนางฟ้าได้ไหมแหวน โอ้ยโอ้ยเชฟอยู่ตรงนี้จับไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว เอ้ย จับไม่ได้ แหวนอีกแล้วแหวนมาเลยเยอะแยะเนี่ยโอ้ยหนึ่งแสนเลย เอ้ยโอ้ย มันมาแล้วก็หายไปเลยอ่ะเชฟอ่ะ แหวนอีกแล้ว อือมาแต่จับไม่ได้แหวนอีกแล้ว โอ้ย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  หกพันผ่านไป เชฟมาลุกโอ้ปืนฉีดน้ำเบรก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 ไปดูไว้นี่ก่อน ไปดูของแถมก่อนนะ เผื่อมันจะได้เชฟ ปั๊บแหวนอีกแล้ว แหวนอีกแล้วโอ้ย แหวนรัวๆเดี๋ยวเรา ไปรับก่อนนะครับตอนนี้หมดไปหกพันแล้วนะ อ่ะได้ หนูยิ้มรับหนูยิ้มไปก่อน อ่าหมาป่าทมินนะครับ ปั๊บ ตัวไหนสองใบนี่อย่าเพิ่งรับมันเลย ไป สุ่มต่อ อีกหกพันนะครับอีกหกพันเพื่อเพื่อจะมาไหมเนี่ย เชฟลูกโอ้โหอุ้ยบักผลึกแบตเตอรี่ตรงกลางจับไม่ได้นะ เออเชฟมาแล้ว ขาดอีกหนึ่งอันนะครับขาดอีกหนึ่งอันมา ขาดอีกหนึ่งอันขาดอีกหนึ่งอันอึ๊บโอ้โหแหวนแหวน อืม เชฟลูกโอ้ย เชฟโอ้เชฟ เชฟหาย <laughs> แหวนอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวเราเราเราปิดแล้วก็เปิดดีกว่าลูกบาศก์แตงโมนะเดี๋ยวเราปิดแล้วก็เปิดดีกว่าเผื่อมันจะดีขึ้นนะ อืมอุ้ยเชฟอยู่ตรงนี้ ติดเพชรโอเคอยู่นะ อืม ดูไม่ค่อยดีแล้ว แรกๆก็ดูดีหลังๆก็ดูไม่ดีแล้ว อึ๊บโอ้ย เหมือนเดิมเหมือนเดิม อุ้ยแหวน หืม เรียบร้อยโอเคโอเคปิดอีเวนต์แล้วครับผมปิดอีเวนต์แล้ว ปิดอีเวนต์แล้วจ้า รับ ปั๊บโอ้รับของแป้งไปปั๊บ รับ limiter ไปปั๊บอืม ก็หมดไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย หมดไปประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะ เดี๋ยวเราไปรับก่อน เราไปรับก่อนนะครับว่า มันจะได้คืนมาเท่าไหร่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้มาอีก อีกประมาณพันหนึ่ง เท่ากับนะครับเท่ากับหมดไปประมาณนะครับหมดไปประมาณ หกพันสองร้อย เออเลขกลมๆเลย หกพันสองร้อย โอเคถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำกันก็ขอให้ปิดกันทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ พอเท่านี้แหละไปแล้วครับผมบ๊ายบาย